มีสมุนไพรสูตรขยายเส้นเลือดตีบตันมาบอกคุณผู้ชมเจ้า นี้ดีแต๊ๆ เจ้า phatta Supasit สวัสดีเจ้า วันนี้ยอดยาสมุนไพร พัดมีสมุนไพรสูตรขยายเส้นเลือดตีบตันมาบอกคุณผู้ชมเจ้า อาก๋านเส้นเลือดตีบตันนั้นเป๋นอันตรายเจ้า เมื่อเลือดไปเลี้ยงสมองบ่เพียงพอ ก็จะทำหื้อสมองขาดเลือด ส่งผลทำหื้อระบบประสาทแล้วก็สมองทำงานผิดปกติ จะแสดงอาการต่างๆ อย่างเช่น ปวดหัวบ่อย เวียนหัว มึนหัว มือเท้าชา แขนขาอ่อนแรง หรือชาครึ่งซีกของร่างกายเจ้า เวลาเฮาพูดน่ะ ปากจะเบี้ยว ลิ้นจะแข็ง มุมปากจะตก จะกลืนกิ๋นอะหยังก็ลำบาก ต๋าพร่ามัว มองเห็นเป๋นภาพซ้อน เดินเซเซนะเจ้า วูบบ่อย บ้านหมุน ทรงตัวลำบาก สาเหตุตี้ทำหื้อเกิดโรคเส้นเลือดในสมองแตก หรือว่าตีบตันเนี่ยนะเจ้า เพราะไขมันจะไปสะสมอยู่ต๋ามหลอดเลือด ไปขวางก๋านไหลเวียนของเลือดเนาะ ทำหื้อไขมันอุดตันในเลือดเจ้า เกิดเส้นเลือดในสมองตีบ โรคหัวใจ๋ เป๋นอัมพาต ตี้สำคัญก็คือเสี่ยงทำหื้อเสียชีวิตเจ้า สมุนไพรตี้จะจ้วยท่านได้นั้นก็คือ ขิง ข่า แล้วก็หอมแดงเจ้า ขิงนั้นเฮาจะเอาสามส่วน ข่าหนึ่งส่วน หอมแดงหนึ่งส่วนนะเจ้า จากนั้นเอาไปต้มในน้ำลิตรครึ่ง ทุบเหียก่อนนะเจ้า ทุบ ทุบ ทุบเหียก่อน แล้วก็เอาไปต้มในน้ำลิตรครึ่ง หื้อกิ๋นได้ทั้งวันเลยเจ้า น้ำนี่นะ กิ๋นได้ทั้งวัน จะก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ ท่านใดตี้มีอาก๋านอย่างตี้พัดว่า ลองผ่อเน่อเจ้าเน่อ สูตรสมุนไพรในครัว สมุนไพรตี้หาง่ายอยู่ในครัวของเฮาเนี่ยเจ้า จ้วยท่านได้เจ้า สูตรนี้ดีแต๊ๆ เจ้า เป๋นสูตรจ้วยขยายเส้นเลือดตีบตันโดยเฉพาะเลยเจ้า ท่านใดตี้มีอาก๋านอย่างตี้พัดว่า บางครั้งมือชาเท้าชา เฮาก็กึ๊ดว่าเป๋นโรคเหน็บชากา แบบเนี้ยเจ้า ความจริงมันมีสาเหตุหลักๆ อาจจะมาจากเส้นเลือดตีบตันก็ได้ ลองสังเกตตั๋วเก่าผ่อเน่อเจ้าเน่อ ถ้ามีอาก๋านลองใจ๊สมุนไพรพื้นบ้านเนี่ยเจ้า ขิง ข่า หอมแดง อย่างตี้พัดว่าเนาะ ต้มแล้วเอามาดื่มเจ้า ดื่มเป๋นประจ๋ำเลยทุกวันทุกวัน อาก๋านตี้ท่านว่าจะค่อยๆ ทุเลาเบาบางไปเนาะ ท่านใดตี้มีอาก๋านแบบนี้ ลองผ่อเน่อเจ้า สูตรสมุนไพรพื้นบ้านเนี่ย จ้วยเฮาได้เจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามฮับชมเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า